สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ตู้อีกตู้หนึ่งนะครับ ที่จัดแบบธรรมชาตินะครับ ตู้นี้ก็ไม่ได้ใส่ดินอะไรนะครับ ก็เป็นพื้นตู้เลยนะครับ ที่เป็นสีเขียวนี้เพราะเทาเพราะสาหร่ายขึ้นนะครับ หรือเทาหรือพวกสาหร่าย ขี้ไข่น้ำนะครับ บ้านผมเรียก อืม นี่ก็สาหร่ายนะครับสาหร่ายพุงชโดนะครับ ที่ถูกสาหร่ายเส้นเส้นผมหรือเขาเรียกครับ ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สวยงามอีกแบบนะครับ เพราะพวกนี้อึดถึกทนนะครับ ขึ้นเท่านี้ก็ไม่ตายนะครับพวกนี้พวกสาหร่ายพุงชโด ขอนไม้นะครับ เนี่ย ตู้นี้ก็ปล่อยเป็น ปลาสอด กุหลาบนะครับ นี่ครับตุ๊กสวยอีกแบบนะครับ สีเขียว ด้านนอกนั้นก็เป็นตอนเช้าแสงแดดก็จะส่องเข้ามานะครับส่องเข้ามาทางนั้นนะครับ ก็จะได้ตู้สีเขียวแบบนี้นะครับ ก็สวยงามอีกแบบนะครับ ที่ผมลองจัดมาดู ปลาก็ปล่อยน้อยๆนะครับ ปล่อยน้อยๆตัว เพื่อไม่ให้ ขี้ปลาเยอะนะครับ เราใช้แค่ออกซิเจนนะครับเนี่ย ออกซิเจนไว้ในกระถางในกระถางนั้นก็มีหินภูเขาไฟมีอะไรนะครับ ตู้นี้ตู้ใหญ่ ในอนาคตก็คงจะออกลูกให้นะครับ สอดกุหลาบแดง หรือออกแล้วครับ ผมก็ไม่ได้ดูสักเท่าไหร่ อาจจะมีนะครับตัวเล็กๆ มีหรือเปล่านะครับผมก็ ข้างบนก็เป็นสาหร่าย แหนแดงนะครับ มีแหนแดงและภูด่างนะครับ นี่ครับ ก็มีสาหร่ายนะครับ เกิดขึ้นตามผนังก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ สีเขียวๆ สวยงาม ปลาสอดก็ สีแดงสวยงามนะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เนี่ยว่ายเป็นฝูงนะครับ ก็อยากจะมีตู้ไม้น้ำแบบใหญ่ๆอยู่นะครับ แต่ก็ไม่มีแบบแพงๆนะครับ แบบมี ซี โอ ทู มีดินอะไรนะครับ ไม่มีครับ ก็เลยทำแบบงบน้อยๆนะครับ แสงตัวนี้แสงก็พระอาทิตย์นั่นแหละครับ ส่วนนี้ก็ ไฟโซลาร์เซลล์นะครับ เอามาใช้ในการถ่ายทำเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เปิดทุกวันนะครับ วันไหนที่ถ่ายก็เอามา ไว้นะครับ นี่ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ เนี่ย สาหร่ายขึ้นเต็มเลยนะครับ เราขัดหรือเราถูแค่ด้านหน้านะครับ ให้มีสาหร่ายต้องถูบ่อยๆนะครับ เพราะ อ่า มันเขียวนะครับ เพราะสาหร่ายมันขึ้นนะครับ ขึ้นด้านหน้า เราก็ต้องขัดออกนะครับ เพราะมันยังขัดไม่ค่อยสะอาดเลยนะครับ เนี่ย เอาแค่พอดูพอชมก็พอนะครับ ไม่ต้องขัดอะไรเยอะ ขัดแต่ด้านนี้นะครับ ทุกด้านก็ปล่อยไปนะครับเขียวให้สวยงาม ในตู้นี้ก็มีแค่สอดกุหลาบแดงนะครับ แล้วก็มีหอยไอ้หอยคันนะครับ ก็ปล่อยไปเลยเถอะครับ เป็นระบบนิเวศนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มผสมพันธุ์กันนะครับ เริ่มผลิตลูกผลิตผลิตล้านนะครับ ผสมพวกนี้ก็เอามาแต่บ่อข้างนอกครับ บ่อบัว ก็เอามาแต่บ่อนั่นแหละครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับนี่นี่อิฐก็เป็นอิฐอิฐส้มนะครับ อิฐเล็กๆ เอามาทำตกแต่งนะครับ สวยงาม ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ